หมั้น ตั้ว ศรัณยูแต่ไม่ได้แต่ง ภาพล่าสุด แอม เสาวลักษณ์ ลุคใหม่ในวัย ห้าสิบเจ็ด ปี เป็นอีกคนที่มากความสามารถสำหรับนักร้องดัง แอม เสาวลักษณ์ เป็นนักร้อง Diva แนวหน้าของประเทศไทย และยังเป็นนักแต่งเพลงอีกมากมาย แอม เสาวลักษณ์ เป็นลูกสาวของฉันทนากิติยพันธ์ เริ่มต้นผลงานเพลงในกลุ่มสาวสาวสาว จากการชักชวนของคุณประเสริฐพงษ์ธนานิกร นักจัดรายการวิทยุและเจ้าของบริษัทรถไฟดนตรี ซึ่งในช่วงเวลา เก้า ปี สาวสาวสาว ซึ่งมีผลงานเพลง สิบ อัลบั้ม หลังจากอัลบั้มสุดท้ายของสาวสาวสาว ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แอม เสาวลักษณ์เป็นนักร้องนักแต่งเพลงในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม Grammy มีผลงานออกมาอยู่อย่างสม่ำเสมอ เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุด นักร้องในตำนานอย่างแอม เสาวลักษณ์ อวดลุคใหม่ในวัย ห้าสิบเจ็ด ปีหน้าเด็กมาก เธอนั้นได้สวมวิกและระบุข้อความว่า ตอนนี้มีวิกผมเต็มบ้านเลย ผลจากการช้อปปิ้งออนไลน์ อันนั้นก็ถูกดี อันนี้ก็ไม่แพง พ่อบ้านถามว่าจะเอาไปใส่ที่ไหนเยอะแยะ หัวก็มีอยู่หัวเดียวนี่นะ ทางเราก็เอาสีข้างแถไม่ยอมแพ้ บอกว่าไม่ดีเหรอ จะได้เหมือนมีเมียใหม่ทุกวันทุกวัน พ่อบ้านทำหน้าปงๆ เอาที่สบายใจเลยแม่ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า ทรงนี้เด็กเลยค่ะ พี่แอมชอบชอบค่ะ เรียกได้ว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าในยุคเฟื่องฟูของอดีตนักแสดง พิธีกรผู้กำกับชื่อดังอย่างตั้ว ศรัณยูวงศ์กระจ่าง และนักร้องชื่อดังเจ้าของฉายาดอกไม้เหล็ก อย่างแอม เสาวลักษณ์ลีลาบุตรนั้นได้เคยคบหาดูใจกันมานาน และได้เข้าพิธีมั่นกัน แต่ทั้งคู่นั้นก็ไปไม่ถึงฝั่งฝัน เพราะทั้งคู่ได้เลิกรากันไป ซึ่งหลังจากนั้น ตั้ว ศรัณยูก็ได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับดีเจสาวชื่อดังอย่างเปิ้ลหัทยา จนช่วงนั้นมีคนเข้าใจผิดคิดกันไปว่า เปิ้ลหัทยาได้เป็นมือที่สามของความรัก ตั้ว ศรัณยูและแอม เสาวลักษณ์หรือไม่ และจากเหตุการณ์ครั้งนั้นอาจจะเป็นเหตุทำให้แอม เสาวลักษณ์นั้นไม่ชอบเปิ้ลหัทยามาจนถึงปัจจุบัน เราไม่ได้มีอะไรโกรธกันเลย พี่เปิ้ลไม่เกี่ยวเลยกับเรื่องงี่เง่าของคู่มั่นบ้าๆ